หนังเริ่มต้นในปี 1914 ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยภาพเรือเล็กฝ่าคลื่นลมในมหาสมุทรกว้าง ท่ามกลางบรรยากาศหม่นๆ บนเรือนั้นคือเฟรนช์ยืนมองท้องฟ้ากับผืนน้ำที่เวิ้งว้างเหมือนไม่มีสิ้นสุด ไม่นานกัปตันเรือเดินเข้ามาทัก คุยกันเล็กน้อยเหมือนพยายามเช็คใจผู้โดยสารคนใหม่นี้ว่า แน่ใจนะ ที่จะไปอยู่เกาะนี้นานเป็นปี จากนั้นกัปตันก็หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดู แล้วชี้ให้เฟรนช์มองตาม เกาะเล็กๆ กลางทะเลอันโดดเดี่ยว ปรากฏอยู่ลิบๆ เมื่อเรือเทียบท่ากัปตันก็พาเฟรนช์ขึ้นเกาะ เพื่อส่งเขาเข้ารับหน้าที่สังเกตสภาพอากาศแทนคนเก่า แต่ทันทีที่มาถึงบ้านพักประจำตำแหน่ง กลับพบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของผู้สังเกตการณ์คนก่อนดูเลย กัปตันไม่พูดอะไรมาก แค่บอกให้เฟรนช์ไปหาผู้ดูแลประภาคารที่ชื่อกรูเนอร์ เพื่อถามถึงความเป็นไป เฟรนช์จึงเดินลุยลมทะเลไปยังประภาคาร กัปตันก็เคาะประตูเรียกกรูเนอร์ ประตูเปิดออก และนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกับกรูเนอร์ ชายร่างใหญ่ หนวดเครารุงรัง สายตาดุดันเหมือนไม่ต้อนรับใครทั้งนั้น กัปตันก็ยิงคำถามทันทีว่า แล้วผู้สังเกตการณ์คนก่อน หายไปไหน กรูเนอร์ตอบเสียงนิ่งๆ หน้าตาไม่แสดงอารมณ์
ป่วย ตาย ไข้หวัดนะ
พูดแค่นั้นจริง ๆ ไม่มีขยายความเพิ่ม ไม่มีความเศร้า หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้น แถมตอบแบบขวานผ่าซากจนบรรยากาศเงียบกริบ เฟรนช์ยืนฟังอยู่ข้างๆ ก็แอบรู้สึกแปลกๆ แต่กัปตันกลับพยักหน้ารับคำเหมือนไม่สงสัยอะไรเลย คือเหมือนทุกคนในที่นี้ชินกับการที่เกาะนี้จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จากนั้นกัปตันก็หันมาหาเฟรนช์แล้วพูดเหมือนจะตัดบท งั้นฉันคงต้องกลับเรือแล้ว ยังมีเส้นทางอีกยาว เขาบอกลาแบบเร่งรีบเหมือนไม่อยากเสียเวลาบนเกาะนี้แม้แต่นาทีเดียว ก่อนจะเดินกลับไปขึ้นเรือ ปล่อยให้เฟรนช์ยืนมองเขาด้วยสายตานิ่งๆ เหมือนกำลังวัดใจคนมาใหม่ ผมจำได้ว่าฉากนี้ถ้าดูดีๆ จะรู้สึกเลยว่ามีอะไรแปลกๆ เหมือนกรูเนอร์ปิดบังบางอย่างเกี่ยวกับคนก่อน แต่กัปตันและเฟรนช์ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลังจากกัปตันเรือกลับไป เฟรนช์ก็ต้องเริ่มต้นชีวิตบนเกาะเพียงลำพัง เขาเริ่มจัดของในบ้านพัก เตรียมอุปกรณ์วัดสภาพอากาศให้พร้อม เครื่องดูทิศลม สมุดบันทึก ปากกา ทุกอย่างถูกจัดเรียงบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบ ก่อนนั่งเขียนบันทึกวันแรกของเขา วันที่หนึ่งบนเกาะห่างไกลไร้ผู้คน ตกค่ำเขาหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านฆ่าเวลา แต่ระหว่างเปิดไปเจอหน้าหนึ่ง ตาเขาก็ชะงัก ภาพในหน้านั้นเป็นภาพวาดของสิ่งมีชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำกำลังร่วมสัมพันธ์กับหญิงสาวมนุษย์ เฟรนช์ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าคนก่อนหน้าอ่านมันเพราะอะไร สุดท้ายเขาก็วางหนังสือไว้ข้างตัว แล้วเอนตัวลงนอน หลับไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางความอบอุ่นจากแสงส้มของเตาเผาในห้อง รุ่งเช้า เฟรนช์ออกมาสำรวจรอบๆบ้าน ลมทะเลพัดแรง เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังเป็นจังหวะ เขาเจอสิ่งประหลาดอยู่บนชายหาด กองหินเรียงเป็นรูปทรงกลม และตรงกลางเต็มไปด้วยเปลือกหอยที่วางเรียงอย่างตั้งใจ มันดูเหมือนใครบางคนหรือบางสิ่งตั้งใจทำขึ้นมา
เฟรนยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินต่อไปยังหน้าผา เขาหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาเล็งไปที่ประภาคารของกรูเนอร์ เห็นกรูเนอร์ในสภาพเปลือยทั้งร่างกำลังเดินอยู่ข้างนอกระเบียงอย่างไม่สนใจใคร และในหอแสงไฟของประภาคาร เขาเหมือนเห็นเงาอะไรบางอย่างขยับ เฟรนพยายามเพ่งมอง แต่พอเผลอกระพริบตาแล้วส่องอีกที เงานั้นก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ำคืนวันที่สองเฟรนนั่งอ่านหนังสืออยู่ตามปกติ แสงตะเกียงส่องสว่างเพียงพอให้เห็นตัวอักษร จู่ๆเสียงโหยหวนประหลาดดังแว่วมาจากทะเล เสียงที่ไม่เหมือนคลื่น ไม่เหมือนนก แล้วก็ไม่เหมือนเสียงมนุษย์ปกติ มันคล้ายเสียงร้องเจ็บปวดของสัตว์ผสมกับเสียงคนคราง เฟรนขมวดคิ้ว คิดว่าอาจเป็นกรุนเนอร์ จึงตะโกนเรียกชื่อ พร้อมเดินไปใกล้ประตูเพื่อฟังให้ชัดขึ้น แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ และการกระแทกก็ดังรอบบ้าน เสียงนั้นเคลื่อนไปมาเหมือนกำลังเดินวนล้อมบ้านไว้ทุกด้าน หัวใจเฟรนเต้นแรง เขาเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่กลูเนอร์ เขารีบคว้าตะเกียง แล้วก้าวลงไปหลบในห้องใต้ดิน นอนราบลงแนบพื้น พยายามฟังเสียงจากด้านบน มันไม่ใช่แค่เดิน แต่มันกำลังค้นบ้าน เสียงของตกหล่น เสียงของหนักๆถูกลาก เสียงฝีเท้าลากไปมา เฟรนค่อยๆ เลื่อนตัวไปที่บานประตูใต้ดิน ซึ่งมีรูเล็กๆ เขาเอาตาแนบดู แล้วทันใดนั้นใบหน้าของสัตว์ประหลาดโผล่มาเต็มตา เฟรนสะดุ้งสุดตัวก่อนจะคว้ามีดพุ่งแทงมันอย่างแรง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นบ้าน แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เฟรนตัวสั่น มือยังจับมีดแน่น ความกลัวและความเหนื่อยล้าถาโถม จนในที่สุดเขาก็หลับไปทั้งอย่างนั้น ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ รุ่งเช้า แสงแดดยามเช้า สาดลอดเข้ามาในช่องใต้ดิน เฟรนค่อยๆ ดึงฝาปิดออกอย่างระมัดระวัง หัวใจยังเต้นแรง เพราะภาพเมื่อคืนยังติดตา สิ่งแรกที่เขาเห็นเลือดสาดเลอะพื้นเป็นหย่อมๆ สีแดงเข้มตัดกับพื้นไม้ เฟรนเดินออกไปนอกบ้าน ลมหนาวปะทะหน้า เขาตัดสินใจเดินตรงไปที่ประภาคารของกรูเนอร์ เมื่อไปถึงเขาร้องเรียกเสียงดังให้กรูเนอร์เปิดประตูช่วยเขาเข้าไป กรูเนอร์ปรากฏตัว แต่แทนที่จะเปิดประตูรับ กลับเดินออกมาที่ระเบียงสูงของประภาคาร ยืนมองเขาจากด้านบน ท่ามกลางท้องฟ้าสีหม่นแล้วพูดเสียงนิ่ง ๆ ว่า คุณควรจะอยู่บนเรือ แค่นั้นไม่มีคำอธิบาย ไม่มีท่าทีจะช่วย ก่อนที่กรูเนอร์จะหันหลัง เดินหายเข้าไปในประภาคาร ทิ้งให้เฟรนยืนงงและผิดหวังอยู่ข้างล่าง เฟรนจำใจต้องเดินกลับมาที่บ้านพักของตัวเอง แต่ครั้งนี้เขาไม่คิดจะปล่อยให้เหตุการณ์เมื่อคืนเกิดซ้ำอีก เขาหยิบไม้มาเสียมตอกปิดหน้าต่าง และช่องว่างทุกบานให้แน่นหนาทำร่องลึกเป็นคูรอบบ้าน เพื่อใช้เป็นด่านกันสิ่งมีชีวิตประหลาด แล้วหยิบหนังสือกองใหญ่ที่เขาเคยอ่านยามว่างมากองรวมกัน แต่คราวนี้ไม่ได้อ่าน เขาราดน้ำมันลงไปทีละเล่ม เพื่อเตรียมเป็นเชื้อเพลิง ถ้าพวกสัตว์ประหลาดบุกมาอีก เขาจะจุดมันให้ลุกโชนเป็นกำแพงไฟป้องกันตัวเอง ขณะค้นของอยู่ในบ้าน เฟรนก็เจอบางสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรง คือปืนไรเฟิลเก่าหนึ่งกระบอก พร้อมกระสุนเต็มกล่อง ซ่อนอยู่ในตู้ นี่อาจเป็นความหวังเดียวที่จะทำให้เขารอดจากฝันร้ายที่เริ่มกัดกินเกาะแห่งนี้ทุกค่ำคืน ค่ำคืนนั้น เฟรนเตรียมตัวรบแบบเต็ม max หลังจากโดนบุกเมื่อคืนก่อน เขาตอกไม้ปิดหน้าต่างแน่นหนา เตรียมปืนไรเฟิลไว้ข้างตัว และกองหนังสือราดน้ำมันรอเป็นเชื้อไฟ จากที่ไกลๆ แสงไฟหมุนช้าๆ จากประภาคารของกรูเนอร์ส่องกวาดไปรอบชายฝั่ง ในแสงสลัวนั่นเอง เฟรนก็เห็นมัน ฝูงสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนมนุษย์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ผิวลื่นแวววาว เดินโซซัดโซเซขึ้นจากทะเล ฝูงนี้มีจำนวนไม่น้อย ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าฝั่ง แล้วมุ่งตรงมาทางบ้านของเขาเหมือนรู้พิกัด เฟรนกำปืนแน่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงกระแทกดังขึ้นรอบบ้าน พร้อมเสียงข่วนและขรูดไปตามผนังไม้ เฟรนยกปืนขึ้นยิง ปัง ปัง กระสุนเจาะเข้าร่างพรายน้ำตัวหน้าจนล้มไป แต่ฝูงที่เหลือก็ยังพุ่งเข้ามาไม่หยุด เขารีบปิดประตูหน้าต่าง พยายามถอยหนีจากแรงกระแทกที่สั่นสะเทือนทั้งบ้าน ฝูงพรายน้ำกระโจนใส่ประตู กรีดร้องเสียงหลอน ราวกับเสียงคนผสมสัตว์ แรงกระแทกทำให้บานประตูโยกคลอน เหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ เฟรนรู้เลยว่าถ้าปล่อยไว้อีก พวกมันคงพังเข้ามาได้แน่ เขาตัดสินใจจุดไฟรอบบ้านทันที เพื่อให้แสงและความร้อนขับไล่มัน แสงไฟสว่างวาบทำให้ฝูงพรายน้ำหยุดชะงักถอยไปเล็กน้อย แต่ความโชคร้ายก็ตามมา ไฟกลับลุกลามเข้าไปติดตัวบ้านอย่างรวดเร็ว กลิ่นไม้ไหม้เริ่มแรงขึ้น ควันหนาเริ่มคลุ้มเข้ามาในห้อง เฟรนไม่มีทางเลือก เขาใช้ผ้าห่มชุบน้ำคลุมตัว แล้ววิ่งฝ่าเปลวไฟออกจากบ้าน ท่ามกลางเสียงพรายน้ำกรีดร้องรอบด้าน เขาวิ่งสุดแรงไปหลบในกองหินใกล้ๆชายฝั่ง ใช้ก้อนหินและความมืดบังตัวเองจากสายตาพวกมัน ไม่นานนัก ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องผสมกับเสียงคลื่น กลบเสียงฝูงพรายน้ำไว้จนหมด ความเหนื่อยล้า ความหนาวและความเครียดถาโถมจนร่างกายเขาแทบรับไม่ไหว เฟรนเอนตัวพิงกองหิน หายใจหอบทีๆ แล้วในที่สุดเขาก็เผลอหลับไป ท่ามกลางฝนที่ยังคงตกกระหน่ำ รุ่งเช้า หลังจากรอดตายมาจากการโจมตีเมื่อคืน เฟรนกลับเข้าไปในบ้านของตัวเอง กลิ่นไหม้ยังคุ้งอยู่ในอากาศ ข้าวของหลายอย่างถูกเผาเสียหาย โต๊ะไม้กลายเป็นถ่านเกือบครึ่ง กองหนังสือที่เคยวางเรียงกัน ก็เหลือแค่ซากดำๆ เขามองไปรอบๆอย่างหัวเสียก่อนจะหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมา เฟรนสังเกตเห็นกรูเนอร์เดินออกจากประภาคารไปตักน้ำ เขาจึงแอบสะกดรอยตามไปอย่างเงียบๆ จนถึงจังหวะที่กรูเนอร์ก้มตักน้ำอยู่ เฟรนยกปืนขึ้นเล็งใส่แผ่นหลังของเขา มือที่จับปืนสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวงและความโกรธ ทันใดนั้นเสียงขู่ต่ำๆดังขึ้นข้างตัว เฟรนหันไป สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์น้ำตัวหนึ่งโผล่มาอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว มันส่งเสียงขู่พร้อมพุ่งเข้าหา เฟรนตั้งสติในเสี้ยววินาที ใช้ด้ามปืนฟาดเข้าที่หน้ามันเต็มแรงจนล้มลง จากนั้นก็ยกปืนขึ้นจ่อหัว เตรียมลั่นไกแต่กรูเนอร์เข้ามาขัดไว้ทัน เขาร้องห้ามเสียงแข็ง หยุดมันไม่ทำอะไรนายหรอก มันเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน กรุนเนอร์กวักมือเรียกสิ่งมีชีวิตนั้นให้เดินมาหา มันเข้ามาหาเขาอย่างเชื่อง เหมือนหมาที่เจอเจ้าของ กรุนเนอร์หันมาถามเฟรนเสียงเรียบ มีอาหารกับกระสุนไหม เฟรนตอบไปสั้นๆว่า มี กรุนเนอร์ก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อ เหมือนไม่สนใจว่าก่อนหน้านี้เฟรนตั้งใจจะเล็งปืนใส่เขา เขาเพียงชวนเฟรนไปเอาเสบียงในบ้านพัก แล้วช่วยกันแบกกลับไปที่ประภาคาร ตัดภาพ2 วันถัดมา เฟรนลืมตาตื่นขึ้นมาช้าๆ รู้สึกมึนหัว เหมือนเพิ่งผ่านฝันร้าย ข้างตัวมีพลายน้ำตัวเดิมนั่งอยู่ มันก้มลงเลียแผลที่มือเขาอย่างแผ่วเบา เฟรนสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็รับรู้ว่ามันไม่ได้ทำร้าย กรุนเนอร์เดินเข้ามาพร้อมเอ่ยขึ้นว่า นายสลบไป2 วัน จากนั้นเขาเริ่มนับและเช็คกระสุนรวมถึงอาหารที่ได้มามากพอจะอยู่ได้อีก 5 หรือ 6 เดือน เฟรนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ทำให้เขาทั้งงุนงงและตกใจ กรุนเนอร์เลี้ยงสิ่งมีชีวิตประหลาดครึ่งคนครึ่งสัตว์น้ำเอาไว้เหมือนสัตว์เลี้ยง หรือไม่ก็เหมือนทาสตัวนั้นเป็นเพศเมีย รูปร่างเพรียว ผิวลื่นวาว แววตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่ก็ยอมอยู่ใกล้กรุนเนอร์อย่างเชื่องเหมือนเคยชินกับการถูกควบคุม เฟรนมองพลายน้ำก่อนถามอย่างสงสัย มันไม่หนีเหรอกรุนเนอร์หัวเราะหยันเล็กน้อย แล้วตอบสั้นๆ แล้วหมามันเคยหนีเจ้าของไหมล่ะ เฟรนจ้องเขาตรงๆ แล้วถามอีก มันคือตัวอะไรพวกที่โจมตีน่ะ กรุนเนอร์หยุดชั่วครู่ก่อนจะตอบเพียงสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันจะกลับมาทุกคืน เฟรนตัดสินใจตั้งชื่อให้เธอว่าอันนาริส เขามองเธอด้วยสายตาแบบนักสำรวจมากกว่าแบบคนเห็นว่าเป็นสัตว์ป่า แล้วก็เริ่มพูดถึงทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับพลายน้ำว่าอาจเป็นการค้นพบสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตใหม่ที่โลกไม่เคยรู้จัก แต่สีหน้าของกรุนเนอร์กลับแข็งตึงเหมือนไม่พอใจกับความคิดแบบนั้น ไม่นาน กรูเนอร์ก็พาเฟรนขึ้นไปบนดาดฟ้าของประภาคาร ยืนมองท้องทะเลที่ล้อมเกาะอยู่รอบด้าน เฟรนถามอย่างคาใจ ทำไมคุณไม่หนีไปพร้อมกับเรือที่มาส่งผมเมื่อวันก่อน ทำไมยังอยู่ที่นี่อีก กรูเนอร์หัวเราะในลำคอก่อนตอบเสียงเรียบ แล้วจะให้หนีไปไหน โลกข้างนอกน่ะ มันวุ่นวายจะตาย เฟรนพยายามปลอบใจตัวเองว่า อีกแค่2 เดือนจะมีเรือผ่านมาอีกแน่ แต่กรูเนอร์ตัดบททันที เกาะนี้ไม่ค่อยมีเรือผ่านมาหรอก น้ำเสียงนั้นทำให้เฟรนเริ่มรู้สึกหนาววาบ ทั้งที่ลมทะเลก็พัดแรงอยู่แล้ว และคืนนั้นจะเป็นครั้งแรกที่เฟรนจะได้เห็นกับตาว่า ฝูงพรายน้ำบุกโจมตีเป็นยังไง กรูเนอร์พาเขาขึ้นไปดาดฟ้าเพื่อเตรียมรับมือ ด้านบนแอนนาริสเริ่มส่งเสียงร้องแหลมยาว ราวกับกำลังเรียกหาฝูงของเธอ ไม่นาน เสียงฝีเท้ากระทบคลื่นก็ดังขึ้นจากชายฝั่ง เงาสีดำหลายสิบเงา ค่อยๆโผล่จากน้ำแล้ววิ่งพุ่งตรงมาที่ประภาคาร กรูเนอร์พูดกับเฟรนไปว่า ยิงมันซะ แต่เฟรนกลับยืนนิ่ง มือสั่น หัวใจเต้นรัว ภาพตรงหน้าทำให้ร่างกายเขาแข็งเป็นหิน ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ เสียงกรีดร้องของพรายน้ำปนกับเสียงปืนของกรูเนอร์ดังสนั่น แต่เฟรนกลับค่อยๆ เหมือนจะหมดแรง แล้วภาพทุกอย่างก็ดับลง เขาสลบไปโดยไม่รู้ตัว เช้าวันต่อมา เฟรนสะดุ้งตื่นเพราะถูกน้ำเย็นจัดสาดใส่หน้า กรูเนอร์ยืนอยู่ตรงหน้า สีหน้าทั้งโกรธทั้งผิดหวัง ฉันจะให้โอกาสนายอีกครั้ง แต่ถ้านายยังขี้ขลาดแบบเมื่อคืน ฉันจะฆ่านายทิ้งซะ น้ำเสียงและแววตานั้นทำให้เฟรนรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คำขู่เล่นๆ และนับจากคืนนี้ไป เขาจะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสู้เคียงข้างกรูเนอร์เพื่อเอาชีวิตรอด หลังจากบ้านพักถูกเผาเสียหายจนอยู่ไม่ได้ เฟรนไม่มีทางเลือกต้องย้ายมาอาศัยอยู่ในประภาคารกับกรูเนอร์ และนั่นทำให้เขาเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นพฤติกรรมแปลกประหลาดของกรูเนอร์ กรูเนอร์ปฏิบัติต่อแอนนาริสไม่ใช่แค่เหมือนสัตว์เลี้ยง แต่บางครั้งก็ใช้เธอเป็นทาสทั้งทางแรงงานและในทางที่ต่ำช้ากว่านั้น เฟรนมองภาพนั้นด้วยความไม่สบายใจ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกรูเนอร์จึงเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ฝ่ายหนึ่งระวัง อีกฝ่ายหนึ่งก็ดูพร้อมจะหักหลังได้ทุกเมื่อ ตกค่ำคืน เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังต่อเนื่อง และเสียงกรีดร้องโหยหวนของพลายน้ำก็ค่อยๆดังใกล้เข้ามา ฝูงพลายน้ำเริ่มบุกอีกครั้ง คราวนี้กรูเนอร์ใช้จังหวะที่เฟรนเผลอปิดประตูประภาคารลงจากด้านใน ปล่อยให้เฟรนติดอยู่ด้านนอกเพียงลำพัง เฟรนไม่มีทางหนี เขาจึงต้องยกปืนขึ้นยิงตอบโต้ เสียงปืนผสมกับเสียงคำรามของพลายน้ำดังสะท้อนกลางความมืด ร่างของสัตว์ประหลาดพุ่งเข้าใส่เขาไม่หยุด เขายิงจนกระสุนแทบหมด รุ่งเช้า กรูเนอร์เปิดประตูออกมา เห็นเฟรนนอนพิงผนัง ใบหน้าและตัวเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาลอยด้วยความเหนื่อยล้าและเจ็บปวด แต่ยังมีลมหายใจรอดมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากคืนนั้นทุกๆคืน ฝูงพลายน้ำก็ยังบุกมาไม่หยุด เฟรนกับกรูเนอร์จึงจำเป็นต้องร่วมมือกัน วางแผนรับมือด้วยปืน ระเบิด และกับดักที่วางไว้รอบเกาะ แม้จะต้องสู้ด้วยกัน แต่ความไว้ใจก็ยังไม่มีเต็มร้อย เฟรนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทำไมพลายน้ำถึงต้องมาบุกทุกคืน แล้วทำไมกรูเนอร์ถึงเกลียดมันขนาดนั้นคำตอบไม่มีใครยอมบอก แต่ยิ่งอยู่กับกรูเนอร์นานขึ้น เขาก็ยิ่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีความลับมากมาย ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างเฟรนกับแอนเนริสก็เปลี่ยนไป เขามองเห็นความเป็นคนในตัวเธอมากกว่าที่กรูเนอร์มองเป็นเพียงสัตว์ประหลาด ทั้งคู่เริ่มสื่อสารกันด้วยภาษามือและสายตา เธอเริ่มไว้ใจเขา และเขาก็พยายามปกป้องเธอจากการทำร้ายของกรูเนอร์ วันหนึ่ง เฟรนหยิบเอากระดูกปลาที่ติดมือมา นั่งลงใช้มีดค่อยๆ แกะสลักเป็นรูปร่างบางอย่าง คืนนั้นในประภาคารมีเพียงเสียงคลื่นกับลมหนาวพัดกระทบผนัง เฟรนกับกรูเนอร์นั่งเล่นหมากรุกกันเพลิน เสียงหมากวางกระทบกระดานจนลืมสนใจสิ่งสำคัญที่สุดไฟบนหอประภาคาร โดยไม่รู้ตัวฝูงพลายน้ำหลายสิบตัวก็โผล่จากคลื่นทะเลคลานขึ้นฝั่ง ไฟ ไฟบนหอ ทั้งคู่กระโจนลุกวิ่งพรวดขึ้นบันไดไปยังหอไฟ มือกรูเนอร์หมุนคันโยกจุดไฟ แสงสว่างพุ่งพาดออกไปกลางทะเล ในเวลาเดียวกัน เฟรนก็ยกปืนยิงใส่ฝูงพลายน้ำที่พุ่งเข้ามาไม่หยุดแต่จำนวนมันมากเกินไป กรูเนอร์ถูกพลายน้ำตัวหนึ่ง กระโจนกัดเข้าที่ข้อเท้า ทั้งคู่จึงตัดสินใจหนีขึ้นไปยังปล่องแสงไฟชั้นบนสุด ฝูงพลายน้ำล้อมไว้รอบด้าน ร่างมันตะกุยผิวกระจกหนา เสียงเล็บขูดทำเอาขนลุก วิ่งวนรอบๆแก้วแสงไฟ แล้วทันใดนั้นไฟในประภาคารก็ดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจกับหัวใจเต้นแรง ทั้งเฟรนและกรูเนอร์ต่างหมดแรงพิงผนัง แล้วเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า รุ่งเช้า แสงอาทิตย์ส่องลอดเข้ามา ฝูงพรายน้ำค่อยๆ ล่าถอยกลับลงทะเล กรูเนอร์ นอนนิ่ง ให้แอนนาริสค่อยๆ เลียแผลที่ข้อเท้าเหมือนกำลังรักษา เฟรนมองภาพนั้นแล้วถอนหายใจหนักก่อนจะพูดออกไปว่า อาวุธกับอาหารของพวกเราใกล้จะหมดแล้ว วันต่อมา ระหว่างเดินตรวจรอบเกาะ เฟรนเหลือบไปเห็น เรือแล่นผ่านเส้นขอบฟ้า หัวใจเขาเต้นแรง เขาวิ่งสุดฝีเท้ากลับไปเอาปืนพลุ ยกปืนขึ้นเล็งไปที่ท้องฟ้ากำลังจะยิงส่งสัญญาณ แต่กรูเนอร์โผล่มาอย่างรวดเร็ว แย่งปืนพลุออกจากมือเขา ทั้งคู่กระชากกัน เฟรนถูกกระแทกจนเซ แอนนาริสเห็นเหตุการณ์นั้น ก็ส่งเสียงขู่ต่ำๆใส่กรูเนอร์ เหมือนจะปกป้องเฟรน กรูเนอร์หยุด หันขวับมามองด้วยสายตาดุดัน ก่อนค่อยๆ ถอดเข็มขัดออกเตรียมจะฟาดใส่เธอ เฟรนรีบเข้าไปขวาง พอได้แล้ว กรูเนอร์จ้องตาเขานิ่ง ก่อนพูดช้าๆว่า ต้องไม่มีใครมาเหยียบเกาะนี้อีก เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมกรูเนอร์ถึงยึดติดกับเกาะร้างแห่งนี้ ไม่ใช่เพราะมันปลอดภัย แต่เพราะเขากลัวโลกภายนอก กลัวความล้มเหลว กลัวสายตาดูหมิ่นจากคนอื่น และกลัวการอยู่ร่วมกับผู้คน วันถัดมา เฟรนออกเดินตามหาแอนนาริสที่เมื่อวานถูกกรูเนอร์ไล่ไป ในที่สุดเขาก็พบเธอนอนขดตัวสั่น อยู่ข้างโครงกระดูกของวาฬที่ตายมานาน เขาย่อตัวลงข้างเธอ ก่อนค่อยๆล้วงบางอย่างออกมา คือกระดูกปลาที่แกะสลักเป็นรูปเรือ เขายื่นให้เธอเงียบๆ ราวกับจะบอกว่า ฉันอยู่ข้างเธอ ก่อนที่เอนาริสจะเดินนำเฟรนไปยังมุมหนึ่งของเกาะที่เขาไม่เคยไปมาก่อน ที่นั่น คลื่นซัดโครงเรือไม้เก่าๆลำหนึ่งที่คว่ำอยู่ติดตื้นบนชายฝั่ง เฟรนเดินดูรอบๆ แล้วสังเกตว่าไม่ใช่เรือของชาวประมงธรรมดา แต่มันคือซากเรือพรายที่น่าจะมีความสำคัญบางอย่าง เขากลับไปบอกกรูเนอร์ด้วยความตื่นเต้น แต่กรูเนอร์ไม่มีท่าทีประหลาดใจแม้แต่น้อย เขาตอบเสียงเรียบว่า ฉันรู้มานานแล้ว และพูดต่อว่าถ้าคิดจะใช้เรือนั้นหนี เลิกคิดได้เลย ไม่ตายเพราะหิวก็จะตายเพราะอากาศหนาวกลางทะเล จากนั้นเขายังบอกอีกว่า แถวนี้ยังมีซากเรือโปรตุเกสที่ล่มด้วย เพราะเขาเคยเจอกล่องไม้ลอยมาติดฝั่ง ภายในเต็มไปด้วยระเบิดไดนาไมต์เฟรนได้ยินก็เกิดความคิดขึ้นทันที เขาเสนอแผนว่าให้ดำน้ำลงไปนำระเบิดไดนาไมต์พวกนั้นขึ้นมา เพื่อจะวางรอบประภาคาร แล้วจัดการล้างเผ่าพันธุ์พรายน้ำให้หมดในครั้งเดียว แต่กรูเนอร์ปฏิเสธทันที มันเป็นไปไม่ได้หรอก วันถัดมา เฟรนเดินไปเจอเอเนริสกำลังว่ายน้ำเล่นใกล้ชายฝั่ง เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ เริ่มถอดเสื้อก่อนจะลงน้ำไปหาเธอ แล้วหนังก็กินเวลาไป 3 นาที <laughs> กรูเนอร์แอบมองอยู่เงียบๆจากระยะไกล แววตานั้นไม่ใช่แค่หึงหวง แต่ยังแฝงด้วยความระแวง รุ่งเช้า อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย กรูเนอร์ตัดสินใจร่วมมือกับแผนของเฟรน ทั้งคู่เตรียมเรือเล็กและอุปกรณ์ดำน้ำ เฟรนใส่ชุดดำน้ำ กรูเนอร์รับหน้าที่ปั๊มอากาศให้จากบนเรือ เฟรนดำลึกลงไปถึงซากเรือโปรตุเกส ใช้เชือกเกี่ยวลังระเบิดไดนาไมต์ขึ้นมาทีละลัง ลังแรกสำเร็จ ลังที่สองก็สำเร็จ แต่หลังจากนั้นเขาก็นิ่งอยู่ใต้น้ำ เพราะด้านบนกรูเนอร์หยุดปั๊มอากาศ กรูเนอร์นั่งนิ่ง มือวางข้างเครื่องปั๊มอากาศ สายตาเมอมองทะเล เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นการตั้งใจ หรือแค่หยุดเพราะลังเล ใต้น้ำเฟรนพยายามหายใจ แต่รู้ว่าอากาศไม่มาแล้ว เขานอนนิ่งอยู่กับพื้นก้นทะเล ในสายตาพร่ามัว เขาเห็นเงาของแอนนาริสว่ายตรงเข้ามา เธอมองเขาผ่านกระจกหน้ากากด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง นั่นทำให้เฟรนฮึดแรงเฮือกสุดท้าย เขาปลดชุดดำน้ำออก แล้วพุ่งตัวขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ กรูเนอร์รีบคว้าแขนเขา ดึงขึ้นเรือในวินาทีสุดท้าย วิเคราะห์ฉากหยุดปั๊มอากาศ หนังกำลังสื่อว่ากรูเนอร์กำลังเล่นเกมอำนาจครับ เขาอยากให้เฟรนรู้ว่าชีวิตอยู่ในมือเขาอาจมีทั้งความไม่ไว้ใจ หึงหวงแอนนาริส และลังเลว่าควรปล่อยให้เฟรนตาย เพื่อจะได้ไม่ต้องแบกคนอื่นอยู่บนเกาะ หรือใช้เป็นการข่มทดสอบว่าเฟรนแข็งแกร่งพอจะรอดไหมพอกลับถึงประภาคาร เฟรนกับกรูเนอร์ยกหีบระเบิดขึ้นมาเปิดตรวจ หีบแรกกลายเป็นว่าระเบิดด้านในเสียหายจนใช้ไม่ได้ สีหน้ากรูเนอร์หม่นลงทันที เหมือนความหวังทั้งหมดยุบลงตรงหน้า แต่พอเปิดหีบที่สองกลับพบว่าระเบิดยังอยู่ในสภาพดี กรูเนอร์หัวเราะออกมาเสียงดัง ราวกับได้เห็นแสงสว่างในความมืด พวกเขาช่วยกันวางระเบิดรอบๆประภาคาร จากนั้นรอและรอ หิมะเริ่มโปรยลงมา ฤดูหนาวมาถึง1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ผ่านไป แต่ฝูงพรายน้ำกลับไม่โผล่มาแม้แต่ตัวเดียว เฟรนเดินออกมาด้านนอก เห็นกรูเนอร์ยังนั่งจ้องไปที่ทะเล มือกำเครื่องกดระเบิดไว้แน่น หิมะจับตัวหนาทั่วร่างเหมือนรูปปั้น เฟรนเดินเข้าไปใกล้ บอกให้เข้าไปข้างในพักบ้าง เพราะเสบียงอาหารก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว ในช่วงนั้นอานาริสเดินเข้ามาพร้อมถุงเล็กๆ เทปลาดาวออกจากในถุง แต่กรูเนอร์ตะคอกเสียงดัง พวกเรากินขยะแบบนี้ไม่ได้ พร้อมใช้กำลังทำร้ายเธอ เฟรนรีบเข้ามาขวาง ดึงกรูเนอร์ออกไป กรูเนอร์หันมามอง แล้วพูดแผนออกมาเสียงเข้ม เราจะเปิดประตูล่อมันให้เข้ามา แล้วกดระเบิด พูดจบเขาก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งเฟรนกับอาโนริสอยู่ด้วยกัน เฟรนมองเธออย่างสงสารก่อนจะนั่งลงปลอบใจเธอเงียบๆ พายุใหญ่กระหน่ำเกาะ ลมแรงราวกับทะเลเดือด กรูเนอร์บังคับให้อานาริสส่งเสียงร้องเรียกฝูงพลายน้ำ เสียงโหยหวนก้องไปทั่วผืนน้ำมืด ไม่นาน ฝูงพลายน้ำจำนวนมหาศาลก็โผล่ขึ้นฝั่ง พุ่งตรงมายังประภาคาร เสียงระเบิดดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า แรงสั่นสะเทือนดังสนั่นกลางความมืด ร่างพลายน้ำปลิวกระเด็น เลือดสาดปะปนกับน้ำฝน รุ่งเช้า ซากศพพลายน้ำเกลื่อนรอบเกาะ เฟรนกับกรูเนอร์ออกเก็บงาน แทงซ้ำพวกที่ยังไม่ตายจากแรงระเบิดเมื่อคืน แต่ตกกลางคืน เสียงร้องโหยหวนของฝูงที่เหลือรอด ดังสะท้อนมาจากทะเล ไม่ใช่เสียงโกรธ แต่เป็นเสียงเศร้าสร้อย เหมือนกำลังไว้ทุกข์ให้เพื่อนพ้องที่สูญเสียไป รุ่งเช้าอีกวัน เฟรนเดินไปตามชายฝั่ง ในระยะไกลเขาเห็นพลายน้ำสองตัวโผล่อยู่ในผืนน้ำ เขาก้มลง เก็บก้อนหินทีละก้อน มาเรียงเป็นวงกลมบนหาด จากนั้นหยิบเรือเล็กที่แกะสลักจากกระดูกปลาของขวัญที่เคยมอบให้อาเนริสวางไว้ตรงกลางวงหินนั้น ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการขอสงบศึก หรือเป็นอนุสรณ์แด่พวกมัน คืนนั้น เฟรนนั่งเงียบอยู่ในมุมห้อง เสียงคลื่นกับลมหนาวพัดลอดเข้ามา เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในหัว ฝูงพลายน้ำที่บุกทุกคืนอาจไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ร้ายไร้เหตุผล แต่อาจกำลังปกป้องเกาะของตัวเองจากการรุกรานของมนุษย์ เขายังนึกย้อนกลับไปถึงคำพูดของกรูเนอร์ที่เคยอ้างว่าคนเฝ้าประภาคารคนเก่าตายเพราะไข้หวัด แต่ตอนนี้เขาไม่เชื่อแล้ว บางทีคนนั้นอาจถูกฝูงพลายน้ำฆ่า หรือแม้แต่ถูกกรูเนอร์กำจัดเอง คืนนั้นเฟรนถือกระบอกไฟเดินไปที่ชายฝั่งตรงจุดที่เมื่อวานเขาวางเรือแกะสลักจากกระดูกปลาไว้ เขายืนมองทะเลครู่หนึ่งก่อนจะเหลือไปเห็นความเคลื่อนไหวที่ริมน้ำ ฝูงพลายน้ำค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำคลานขึ้นมาบนหาดจำนวนไม่น้อย ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กล้อมอยู่ในระยะไม่ไกล พลายน้ำตัวเล็กตัวหนึ่งแยกออกจากฝูง มันค่อยๆย่องเข้าใกล้เฟรนอย่างระมัดระวัง เฟรนจ้องมองมันเงียบๆก่อนจะวางกระบอกไฟลงบนพื้น แล้วค่อยๆถอยหลังออกไปเพียงเล็กน้อย เพื่อแสดงว่าไม่มีเจตนาทำร้าย พลายน้ำตัวเล็กค่อยๆก้มลง หยิบเรือสลักขึ้นจากวงหิน มองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอยกลับไปหาเพื่อนร่วมฝูง ในจังหวะนั้นเอง เฟรนเริ่มเข้าใจชัดพวกพลายน้ำไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาเสมอไป และครั้งนี้พวกมันอาจต้องการสงบศึก
แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง ครูเนอร์โผล่มาอย่างรวดเร็ว ปืนอยู่ในมือ เขายกปืนขึ้น เล็งตรงหัวพรายน้ำตัวเล็กทันที เฟรนส์รีบเข้ามาขวาง พร้อมพูดเสียงหนักแน่น อย่า พวกมันแค่มาขอสงบศึก ครูเนอร์หยุดชะงัก ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยอารมณ์ปะปน ดวงตาเริ่มสั่นไหว ก่อนจะพึมพำกับตัวเองเสียงแตกพร่า
อย่าทิ้งฉันไป ไม่มีใครทิ้งกรูเนอร์ ไม่มีใคร
เหมือนคนกำลังแตกสลายจากข้างใน แล้วเขาก็หันหลังวิ่งพรวดกลับขึ้นไปบนประภาคาร ทิ้งเฟรนส์ยืนอยู่บนชายฝั่งกับฝูงพรายน้ำที่ค่อยๆถอยกลับลงทะเลอย่างเงียบงัน เฟรนส์ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พรายน้ำเพศเมียตัวหนึ่ง เขาเริ่มคิดว่าเธออาจเป็นแม่ของพรายน้ำตัวเล็ก สายตาของเธอเต็มไปด้วยความระวังปนความสงสัย แต่ก่อนที่เขาจะเอื้อมถึงตัวเธอ ปั้ง เสียงปืนฟลุดังสนั่น กระสุนตกกระแทกตรงอกพรายน้ำตัวเล็กพอดี ร่างเล็กๆ นั้นล้มลงกับพื้น หายใจเฮือกสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจ เฟรนส์หันขวับไปมองแม่พรายน้ำ สีหน้าเธอเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดสุดขั้ว ส่งเสียงร้องแผ่วๆ ก่อนจะวิ่งพรวดลงทะเล หายไปในความมืด กลับมาที่ประภาคาร เฟรนส์พุ่งเข้าไปเอาเรื่องครูเนอร์ทันที ทั้งคู่ปะทะกันอย่างรุนแรงในห้องคับแคบ ครูเนอร์ตัวใหญ่กว่า แรงกว่า เฟรนส์เกือบถูกจัดการ แต่แล้วเฟรนส์พูดออกมาด้วยเสียงหนักแน่น ครูเนอร์ คุณไม่ใช่ฆาตกร คำพูดนั้นเหมือนแทงเข้าไปในใจของครูเนอร์ เขาหยุดนิ่ง สีหน้าสับสนปนเจ็บปวด เหมือนถูกปลดผนึกปมบางอย่างที่เก็บงำมานาน ครูเนอร์ไม่พูดอะไรอีก เดินออกจากประภาคารอย่างช้าๆ ฝูงพรายน้ำที่ซุ่มอยู่ไม่รอช้า พุ่งเข้าใส่เขาพร้อมกันจนตายคาที่ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาจนครบ1 ปี วันเปลี่ยนเวรเฝ้าประภาคารก็มาถึง เรือเข้ามาเทียบท่าเพื่อรับส่งเจ้าหน้าที่ กัปตันเรือถามเฟรนว่าอีกคนไปไหน เขาทำหน้านิ่ง ๆ แล้วตอบคำเดิมที่ครูเนอร์เคยใช้ ป่วยตายจากไข้หวัด เฟรนส์เดินออกมานอกประภาคาร มองออกไปยังขอบฟ้ามีเรือหลายลำลอยอยู่ไกลๆ ในเงามุมหนึ่งของโขดหิน เอนาริสแอบมองเขาอยู่เงียบๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและระแวง ก่อนที่เธอจะรีบหมุนตัววิ่งหายไปแล้วกระโดดลงทะเล และหนังก็ตัดจบ